สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเจ้า Add On Mowzie's Mobs กันนะ คือที่ผมคลิปที่ผมสอนลงไปหลายๆคนอาจจะไม่เจอคลิปที่ผมบอกแนะนำครับ ผมก็เลย ผมก็เลยจะมาแจกครับ ผมก็จะมาแจก Add On ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธี แต่ว่ามันต้องปรับ Element สามอันนั้นสี่อันนั้นด้วย ซึ่งผมจะบอก ผมก็จะบอกด้วยว่าว่าต้องใส่ Element อะไรมั่ง หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้ว แล้วผมก็จะมาแจกกันไม่ไม่สอนลงแล้วนะ หลายๆคนอาจจะไม่มี ก็ฮะโอเค อ่ะไปดูตอนเข้าโลกกันเลย โอเคครับ ผมก็จะมาสอนเข้าโลกแล้ว โอเค สร้าง world ไป โอเคนะผมจะปรับเป็นโหมดสร้างสรรค์ก่อนครับ แล้วก็เปิดไอ้นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ นี่ แล้วผมก็จะปรับเช้าตลอด แล้วก็ไปเปิด Add On ของเราด้วยนะครับ อยู่ไหนวะนี่ นี่เลย Mowzie's Mobs นี่เลยเปิดให้มันขึ้นแบบนี้นะ นี่ แล้วอย่าเพิ่งเปิด โอเค แล้วก็จะ create new ไปเลย โอเค เดี๋ยวโอเค ตอนนี้เราก็ได้สร้างโลกขึ้นมา อู้ มีหมู่บ้านด้วย เดี๋ยว ขอดูหน่อยว่ามีบ้านอ้ายหมากัด หมาในบ้านกัด นี่เลย มีของให้ด้วย นี่ ถ้าถามว่าไอ้ดาบ ไอ้ขวานเนี่ยมันแกว่งไง เนี่ยถ้ามันบั๊กแบบนี้เราต้องโหลด ต้องลบ mod แล้วก็โหลดใหม่นะครับ แล้วก็กด ถ้าเราให้เรากดหน้าจอค้าง นี่ มันก็จะแกว่งแบบธรรมดา แต่ถ้าเรากด กดชิปหรือกดย่อแล้วก็กดหน้าจอค้างก็เป็นอย่างนี้ อย่างที่บอกครับมันทำลาย มันทำลายอันนี้ได้ด้วย ยาก นี่เลย โคตรเจ๋ง ถ้าเป็นตัวล็อตน็อตอะมันทำอะไร ไม่ว่ามันอยู่บล็อกไหนมันก็ทำได้หมด แต่ของผู้เล่นนะมันจะสุ่มๆบล็อกเอาว่าจะได้หรือไม่ได้ นี่เลย Iron Golem ก็จะคิดว่าเป็นม็อบมาตีมันนะ หรือว่าถ้าเราเอาไครไอคริสตัลก็มาเหมือนกันนี่ กดหน้าจอ กดหน้าจอค้างเพื่อยิง ถ้าโหมดสร้างสรรค์มันก็จะหายไปแบบนี้ แต่ถ้าโหมดเอาชีวิตรอดมันจะอยู่ตลอดเลยจนกว่าเราจะหยุดยิง นี่ นี่เลย Add On นี้เอาไปเล่นเอาชีวิตรอดได้นะโลกก็อย่าลืมว่าจะสร้างอะไรอย่างไรผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ โอเค แค่นี้ ขอให้ทุกคนโหลด mod แล้วก็เล่นให้สนุกนะครับ เล่นจนเล่นเอาชีวิตรอดให้สนุกครับ เหลือไปทำแมปก็ได้ โอเค แค่นั้นแหละ